ฮัลโหล สวีดัส และสวัสดีครับผม ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่าน วันนี้จะพาไปเปิดแพ็ค Ruud Gullit ตำนานงูเกงกอง ไม่รู้ว่างูเกงกองว่างูบองหลานะครับ เดี๋ยวรู้เรื่อง ว่างนี้มือขึ้นกดพรือกะติด สะกิดพรือกะแตก มีอยู่หมื่นหวาทองแต่ไอดีของเพื่อน ตามสเต็ปเลื่อนสูตรมั่วๆ แล้วไปรัว 900 ทองกันเลยครับพี่น้อง 1 ถึง 10 ในใจ 1 2 10 ไป หลังคามีสี เห็นทองแวบๆ มันไหมพี่น้อง และแล้วก็เป็นใครครับพี่น้อง ใครครับพี่น้อง แล้วเป็น Ruud Gullit ตำนานสามทหารเสือของเอซีมิลาน เหลือเชื่อ 900 ทองแตกไม่แจกเกลือนะครับ ทางนี้สไตล์เป็น Deep Lying Forward ขัดใจสัก แต่ต้องลองให้รู้เป็นงูเกงกองว่างูบองหลากันแน่ จุดเด่นกุลลิตทุกราบ มีความเร็ว มีความแข็ง มีความพลิ้ว มีความคล่อง ใช้สองเท้าเยี่ยม ยิงหนัก ยิงคม ยิงลมเป็นบางที อีกทั้งยังมีดีที่ความใหญ่ เลี้ยงทู่ๆ ไถๆ ไปได้เรื่อย ทางนี้มีสกิล Phenomenal Finishing ไว้หันหลังยิงเป็นบางที ใครได้ลองเล่นว่ามาคอมเมนต์กันสักนิดนะครับพี่น้อง